สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับครูสุภัตราเตะดอเลาะหรือครูมุมะค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะการใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอข้อมูลค่ะในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในวันนี้นะคะเป็นตัวชี้วัดที่ ว สี่จุดสอง ป สามทับสี่ ค่ะรวบรวมประมวลผลและนำเสนอข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูล สอง รวบรวมแล้วนำเสนอข้อมูลค่ะ สาม เห็นประโยชน์ของการนำเสนอข้อมูลค่ะ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดจึงต้องนำเสนอข้อมูลคะ ก่อนหน้านี้เด็กๆได้รวบรวมข้อมูลมาบ้างแล้วหรือยังคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการนำเสนอข้อมูลมีอะไรกันบ้างค่ะ นักเรียนคะนักเรียนร่วมกันสังเกตภาพเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลแล้วตอบคำถามดังนี้ค่ะ จากภาพนะคะเด็กกำลังนำเสนออะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆนะคะกำลังนำเสนอในเรื่องของจำนวนมะม่วงนั่นเองค่ะ แล้วจากภาพใช้การนำเสนอในรูปแบบใดบ้างคะ จากภาพแรกนะคะเป็นการบอกเล่าค่ะและในภาพที่สองนะคะเป็นการทำเอกสารรายงานค่ะภาพแรกบอกเล่าว่ามีมะม่วงทั้งหมดหกสิบลูกและในภาพที่สองนะคะการทำเอกสารรายงานบอกว่ามีมะม่วงทั้งหมดห้าตะกร้ารวมทั้งหมดแล้วหกสิบลูกนั่นเองค่ะ การนำเสนอข้อมูลว่ามีมะม่วงทั้งหมด หกสิบ ลูกเหมือนกัน แต่เป็นการนำเสนอข้อมูลต่างกัน ภาพแรกนะคะ เป็นการนำเสนอด้วยการบอกเล่าสั้นๆค่ะ ส่วนภาพที่สองค่ะ เป็นการนำเสนอแบบทำเอกสารรายงาน โดยบอกรายละเอียดว่ามีมะม่วงทั้งหมด หกสิบ ลูก นั้นจัดเก็บอย่างไร นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถนำเสนอเป็นภาพในกระดาษได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆ คะ แล้วเด็กๆ ทราบไหมคะว่า รูปแบบการนำเสนอข้อมูลมีอะไรบ้าง แบบแรกเลยนะคะ คือการบอกเล่าค่ะ สองค่ะ การทำเอกสารรายงานค่ะ สามค่ะ การทำป้ายประกาศค่ะ สี่ค่ะ การทำแผนพับค่ะ ห้าค่ะ การทำแผนภูมิค่ะ หกค่ะ การวาดภาพขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันวิเคราะห์ภาพนะคะ ว่าภาพที่คุณครูให้นี้มีการนำเสนอข้อมูลแบบใดบ้างคะ ในภาพแรกนี้นะคะ การบอกเล่า เอกสารรายงาน ป้ายประกาศ แผนพับ แผนภูมิ ภาพวาด เด็กๆคิดว่าในภาพนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบใดคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมินั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นการบอกเล่า เล่าเรื่องหน้าชั้นเรียนนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ เป็นการทำเอกสารรายงานนั่นเอง สังเกตจากเด็กหน้าชั้นเรียนนะคะ ที่ถือเอกสารรายงานอยู่หน้าชั้นเรียนค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบทำป้ายประกาศนั่นเองค่ะ แล้วภาพต่อไปล่ะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ เป็นแบบแผนพับนั่นเอง แล้วภาพนี้ล่ะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ เป็นการวาดภาพหรือภาพวาดขึ้นมานั่นเองค่ะ การนำเสนอข้อมูลที่ดีนะคะ ควรมีการวางแผน การเตรียมข้อมูล การเตรียมความพร้อมก่อนการนำเสนอ และการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจตรงกันนั่นเองค่ะ ข้อมูลที่รวบรวมได้หรือสารสนเทศที่ได้นะคะ สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบตามความเหมาะสม เช่น นำเสนอข้อมูลด้วยการบอกเล่า การสร้างแผนภูมิรูปภาพขึ้นมา การทำเอกสารรายงาน หรือการทำป้ายประกาศนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันสังเกตภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ ร้านอาหารในโรงเรียนสามารถจำแนกหรือจัดประเภทร้านอาหารได้กี่ประเภท อะไรบ้างคะ ร้านอาหารนะคะ มีทั้งหมด สี่ ร้านด้วยกัน จำแนกได้เป็นร้านขายข้าว สอง ร้าน ร้านขายผลไม้ หนึ่ง ร้าน ร้านขายน้ำ หนึ่ง ร้านค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้นักเรียนทราบว่าร้านอาหารประเภทใดสังเกตได้อย่างไรคะ แล้วมีวิธีการรวบรวมข้อมูลแบบใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะสังเกตได้จากป้ายชื่อของร้านนั่นเองค่ะ และเราสามารถรวบรวมข้อมูลในรูปแบบของการสำรวจค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลร้านอาหารในโรงเรียนมาแล้ว นักเรียนมีวิธีการอย่างไรในการนำเสนอข้อมูลให้เพื่อนๆทราบคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะ แบ่งกลุ่มกัน สี่ถึงหก คนตามความเหมาะสมของชั้นเรียนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันคิดวิธีการนำเสนอข้อมูลที่เหมาะสมและน่าสนใจ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งตัวแทนกลุ่มนะคะ ออกมาหน้าชั้นเรียน พร้อมกับนำเสนอข้อมูลว่าตัวเองได้ออกแบบการนำเสนอนี้อย่างไรค่ะ การนำเสนอของคุณครูนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการทำป้ายประกาศ เพื่อให้การนำเสนอข้อมูลดูง่ายขึ้นค่ะ ในป้ายประกาศนะคะ คุณครูจะระบุว่าเป็นร้านอาหารในโรงเรียน ซึ่งประกอบไปด้วยร้านอาหารสองร้านค่ะ ร้านน้ำปั่นหนึ่งร้านค่ะ ร้านผลไม้หนึ่งร้าน และอาจจะใช้รูปภาพประกอบการอธิบายด้วยนะคะ จากการปฏิบัติเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราสามารถสรุปความรู้ได้ว่า การนำเสนอข้อมูลด้วยป้ายประกาศที่มีภาพประกอบจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เพราะภาพประกอบจะช่วยสื่อความหมายของข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนโดยการทำชิ้นงาน เรื่องรวบรวมแล้วนำเสนอข้อมูลค่ะ ให้นักเรียนนะคะสำรวจร้านอาหารในโรงเรียนของโรงเรียนแล้วตอบคำถาม ให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลน้ำหนักของเพื่อนในชั้นเรียนจำนวน สิบ คน หรือทั้งชั้นเรียนก็ได้นะคะ ออกแบบตารางแล้วบันทึกข้อมูลน้ำหนักของเพื่อนทุกคน จากนั้นตอบคำถามค่ะ แบบทดสอบชวนคิด วิธีใดเหมาะสมที่สุดเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลวันเกิดของเพื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ การสังเกต ข้อที่สอง การสอบถาม ข้อที่สาม การเปรียบเทียบ หรือข้อที่สี่ ค้นหาจากประวัตินักเรียนค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าจะให้เร็วที่สุดนะคะ จะต้องเป็นการสอบถามค่ะ เพราะการสอบถามนะคะ จากเจ้าของข้อมูลโดยตรง จะได้ข้อมูลที่เร็วที่สุดนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ ถ้าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการแต่งกายประจำท้องถิ่น นักเรียนคิดว่าข้อมูลจากแหล่งใดน่าเชื่อถือที่สุดคะ ข้อที่หนึ่ง เว็บไซต์ ข้อที่สอง วารสาร ข้อที่สาม ปราชญ์ชาวบ้าน ข้อที่สี่ สังเกตในพื้นที่นั้นๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่สามค่ะ เพราะข้อมูลจากปราชญ์ชาวบ้านเป็นข้อมูลที่ได้โดยตรงจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ และเป็นข้อมูลที่ไม่บิดเบือนค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้ามีข้อมูลจำนวนมากหลายๆประเภท นักเรียนควรเริ่มรวบรวมข้อมูลลักษณะใดคะ ข้อที่หนึ่ง บันทึกเป็นตาราง ข้อที่สอง ใช้ภาพในการแยกประเภท ข้อที่สาม ใช้สีแยกประเภทของข้อมูล หรือข้อที่สี่ บันทึกเป็นไฟล์ ไฟล์ละประเภทดีคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ เพราะการบันทึกข้อมูลจำนวนมากเป็นตารางนะคะ จะช่วยให้แบ่งแยกประเภทของข้อมูลได้ชัดเจน และทำให้ข้อมูลให้เป็นสารสนเทศได้ง่ายด้วยเช่นกันค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราสามารถสรุปความคิดรวบยอดได้ว่า การนำเสนอข้อมูลเป็นการถ่ายทอดเนื้อหาสาระที่ผสมผสานกันระหว่างศิลปะ การพูด การแสดงข้อมูลในรูปแบบต่างๆ การนำเสนอข้อมูลที่มีภาพประกอบจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เพราะภาพประกอบจะช่วยสื่อความหมายของข้อมูลต่างๆ ได้อย่างชัดเจนค่ะ การเรียนรู้เรื่องการนำเสนอข้อมูล นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างในเรื่องนี้คะ ใช่แล้วค่ะ การนำเสนอข้อมูลที่ดีนะคะ เราควรมีการรวบรวมข้อมูล เลือกวิธีการนำเสนอข้อมูล และเตรียมตัวในการนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูลนะคะ จะมีวิธีการหลากหลายด้วยกันค่ะ เด็กๆควรเลือกวิธีการที่เหมาะสมสำหรับข้อมูลนั้นๆนะคะ การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนทุกคนผ่านจุดประสงค์ในการเรียนรู้เรื่อง การอธิบายเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูล การรวบรวมแล้วนำเสนอข้อมูล เห็นประโยชน์ของการนำเสนอข้อมูลค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับบทเรียน ยังไงแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนโดยการอ่านหนังสือบ่อยๆ และอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เด็กๆจะเป็นคนดีและคนเก่งมากค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ